เอาละก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER และเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ครบ 1 สัปดาห์พอดีนะครับที่ผมได้โพสต์ให้ทุกคนนะครับถาม Q&A ฉลอง 10,000 sub ที่โพสต์ชุมชนของช่อง YouTube นะครับก็วันนี้เลยจะมาทำตามสัญญานะครับเราจะมาตอบคำถาม Q&A ฉลอง 10,000 sub กันนะครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับที่จะได้มาทำคลิป Q&A ครั้งแรกนะครับเพราะว่า 1,000 ถึง 9,000 sub เนี่ยผมไม่เคยทำ Q&A ถามตอบคนดูเลยเพราะว่า คนดูยังเข้าถึงน้อยอยู่นะครับแต่พอมา 10,000 sub นี่ก็รู้สึกว่าคนเริ่มดูเยอะแล้วผมเลยอยากจะมาทำคลิป Q&A ครั้งแรกดูบ้างนะครับมาดูกันว่า คนดูเขาเนี่ยถามมากี่คอมเมนต์กันนะครับก็เราได้รวบรวม 34 คอมเมนต์ที่ถามกันมาแล้วนะครับเราก็ปิดโพสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาถามกันนะครับผมก็มีคำถามซ้ำกันบ้างแหละนะครับแต่เราก็จะอ่านเพียงแค่คำถามเดียวละกันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับพินจาก YouTube วันนี้ด้วยนะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยที่แบบได้รับจดหมายพินได้ยืนยันการรับรายได้จาก YouTube ด้วยนะครับผมเป็นวันที่แบบมีความสุขมากๆวันเนี้ย มานะครับผมมาเริ่มกันกับคำถามแรกนะครับที่ คุณผู้ชมถามกันเข้ามานะครับผมคำถามแรกจากคุณศิรวิทย์ไทยสมบูรณ์ถามมาว่าพี่ชอบกินอะไร <laughs> ถามว่าพี่ชอบกินอะไรนะเหรอครับก็มีอยู่หลายอย่างมากแต่ที่ชอบสุดๆนี่ก็จะเป็นพวกส้มตำนะครับแล้วก็ตำซัวนะครับผมมันอร่อยมากมันอาจจะแบบไม่ใช่อาหารที่แบบหรูหราเวอร์วังอลังการแต่ผมชอบนะแล้วก็แบบพวกแกงเห็ดเผาะอย่างเงี้ยคั่วผำ อร่อยนะครับทุกคนแต่ถ้าแบบมีตังหน่อยจะกินพวกอาหารแบบหรูหราพวกสเต็กพวก กุ้งล็อบสเตอร์อะไรพวกเนี้ยอยากกินมากๆเลยนะครับผมก็ได้แค่ฝันนะครับผม <laughs> คำถามที่2จากคุณ killer_x2 นะครับ ถามมาว่าพี่อายุเท่าไหร่ชื่ออะไรใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ <laughs> คำถามเนี่ย พี่อายุเท่าไหร่นั่นเหรอครับพี่อายุ18ปีบริบูรณ์ที่ผ่านมาเมื่อกี้เองนะครับผมเกิดวันที่25พฤศจิกายน2546นะครับก็18ปีเต็มแล้วนะครับผมชื่ออะไรชื่อเฟสนะครับผมสระเอฟอฟันรอเรือชอช้างที่แปลว่าสดชื่นนะครับผมใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ ใครเป็นคนฆ่าน้องชมพู่อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับผมก็เลิกติดตามข่าวนี้มานานมากแล้วนะครับก็จับผู้ร้ายไม่ได้สักทีจะว่าลุงพลก็ ยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็ไปติดตามข่าวเอาเองนะครับตอนนี้นะครับ ไปคำถามต่อไปกันเลยครับคำถามที่3คุณธนกิจโทเดชถามมาว่า ระหว่างไก่กับไข่พี่ชอบสีอะไร <laughs> ให้ผมตอบยังไงวะ ผมชอบเป็ดแล้วกันครับ คำถามที่ 4 จากคุณ red_back_ff นะครับถามมาว่าพี่เคยเกลือไหมครับแบบว่าล็อกตู้ ก็มีอยู่หลายครั้งอยู่นะที่มันโดนล็อกตู้เนี่ยแต่ล่าสุดก็เกิดขึ้นกับ skin นี้ครับ นี่ skin เวกเตอร์ที่ผมสุ่มอ่ะตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ผมเหมาหมดตู้นะฮะ8ทีการันตีถาวร <laughs> ตัวนี้ก็สุดจัดนะครับผมเหมาหมดตู้นะครับล็อกมากๆเลยนะฮะ คำถามที่5นะครับจากคุณ พันภาพรนะครับอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม Q&A ถามมาว่าพี่เคยท้อกับการทำ YouTube ไหมพี่ตั้งเป้าผู้ติดตามไว้เท่าไหร่งูเขียวสีดำใช่ไหม <laughs> อีกแล้ว พี่เคยท้อกับการทำ YouTube ไหมนะเหรอก็ ผมว่ายูทูบเบอร์เกือบจะ 100% น่ะเคยท้อกับการทำคลิปการทำ YouTube แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติอยู่แล้วสำหรับคนที่ทำ YouTube เนี่ย เราก็แบบเดินต่อได้เราแบบไม่ถอยไงแต่ถ้าคนถอยเนี่ยมันประสบความสำเร็จยากผมบอกแค่นี้เลยนะครับใครที่แบบท้อแล้วถอยอ่ะประสบความสำเร็จยากแต่ว่าถ้าใครที่แบบท้อหรือว่ายังมีไฟอยู่เนี่ย คุณสามารถลุกขึ้นมา สู้ต่อได้ มันอาจจะแบบมีช่องทางเล็กๆให้คุณเดินต่อไปแล้วก็แบบ มันอาจจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ดีกว่าคนที่ถอย มันมีหลายอย่างมากที่ทำให้ผมท้อแม้กระทั่งการแบบว่า stream อยู่แล้วเน็ตหลุดอย่างเงี้ยผมท้อมากๆเลยกับสิ่งนี้มันทำให้คนดูผมหายมันทำให้ทุกอย่างนั้นมันกลับไปศูนย์ใหม่อ่ะทุกคน เข้าใจใช่ป่ะ แล้วก็กับคนที่แบบเข้ามาด่าเข้ามาอะไรเราอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึก down แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่สนกับคำพวกด่าพวกนี้แล้วอ่ะมันถ้าเราอ่านไปอ่ะมันรู้สึกว่ามัน down จริงเว้ยทุกคนอย่าไปอ่านนะใครที่แบบเข้ามาด่าเราอ่ะอย่าไปสนดีกว่านะครับผม พี่ตั้งเป้าผู้ติดตามไว้เท่าไหร่นะเหรอครับ อันนี้ก็ ผมตั้งเป้าหมายในชีวิตในการทำ YouTube ของผมเนี่ยไว้ที่ประมาณ1ล้านผู้ติดตามนะครับหรือว่า1ล้าน Subscriber นั่นเองนะครับก็มันไม่ได้เวอร์วังอลังการเท่าไหร่หรอกแต่มันเป็นแค่การตั้งเป้าหมายตั้งความฝันไว้ว่าสักวันเนี่ยเราต้องทำมันให้ได้ ถึงแม้มันอาจจะเป็นไปได้ยากมากนะครับผมอาจจะแบบ เราแทบจะไม่มีโอกาสได้ไปถึงจุดๆนั้น แต่ก็พยายามทำต่อไปครับ ผมเชื่อว่าการที่เราพยายามทำในสิ่งที่เรารัก ไปเรื่อยๆเนี่ย มันต้องมีวันใดวันหนึ่งที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะทำ YouTube หรือว่า ทำงานทำการอะไรก็ช่างนะครับ ทุกคนก็ ตั้งใจมุ่งมั่นนะครับผมทำในสิ่งที่รักให้แบบดีที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่าสักวันคุณต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับผม งูเขียวสีดำใช่ไหมสีชมพูครับ <laughs> ต่อไปครับคำถามที่6นะครับ ถามมาว่าอายุเท่าไหร่ อันนี้ตอบไปแล้วนะครับ ทำไมมาทำ YouTube ถามว่าทำไมมาทำ YouTube น่ะเหรอ มันมีครั้งหนึ่งครับที่ ผมดูคลิปของพี่วินโลเกตนะครับ พี่วินโลเกตนี่บอกเลยว่าเป็นไอดอลของผมในการทำ YouTube นะครับผม ใครที่ติดตามแรกๆเนี่ยอาจจะเห็นผมหยิบช่องโลเกตมาทำคลิปด้วยก็มีนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผม respect แล้วก็ ผมเคารพในตัวของพี่วินมากอ่ะ คือนี่แหละคือไอดอลของผมที่ผมหันมาทำ YouTube แล้วก็ เราดูคลิปของคนอื่นเนี่ย เราก็อยากจะมีผลงานเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ผมเลยแบบหันมาทำ YouTube แบบจริงๆจังๆนะครับ อยากจะแบบทำเป็นอาชีพเลยนะครับ เล่น FF ครั้งแรกตอนปีอะไร ครั้งแรกน่ะเหรอครับ ครั้งแรกก็น่าจะเป็นปี 2017 นะครับ ที่ Free Fire เปิดมาแรกๆเลยนะครับ ก็ได้เสื้อตัวนี้แหละที่ผมแบบเข้าไปทำคลิปตามหาผู้เล่นในตำนานนะครับ ก็เป็นเสื้อที่แบบ Free Fire ยุคบุกเบิกนะครับผม ใครที่เล่นยุคแรกจะเป็น UID 8 หลักนะทุกคน เนี่ยเห็นปะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ 3 3 0 6 4 1 0 7 เป็น ID 8 หลักนะครับผม ถือว่าเล่นนานอยู่นะสำหรับผมนะประมาณเกือบจะ 4-5 ปีแล้วนะครับ เล่นครั้งแรกนี่ผมจำได้เลยเว้ย ผมไปตายหมอก <laughs> ไม่อยากจะอันนั้นเลยว่ะทุกคนโคตรอายอ่ะถ้าผมเอามาพูดอ่ะ คำถามที่ 7 จาก LT Soro Soro นะครับผม Q&A พี่อยู่จังหวัดอะไร พี่มีงานอื่นไหมนอกจากทำ YouTube พี่มีรายได้จากการทำ YouTube ประมาณกี่บาทครับ พี่อยู่จังหวัดเลยนะครับผม อยู่อำเภอเชียงคานเด้อ พี่มีงานอื่นไหมนอกจากการทำ YouTube ก็ไม่มีงานอื่นนะครับ ผมก็เรียนหนังสืออยู่ตอนนี้ก็อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วนะครับ ก็ เทอมสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่แหละครับ งานหลักที่ผมจะต่อจากม.6 ก็คือการทำ YouTube ของผมนะครับ ที่มีรายได้จากการทำ YouTube ประมาณกี่บาทครับ ตอนนี้ก็ มันขึ้นขึ้นลงลงอะครับทุกคน ซึ่งเราอาจจะประมาณค่ายังไม่ได้อยู่นะครับ แต่ก็น่าจะ 4 หลักนะครับผม 4 หลัก นะฮะ ต่อไปคำถามที่8 BPD เพื่อนผมเอง <laughs> Q&A ขอวิธีทำให้เขารักหน่อยครับ โอ้ยมาปรึกษาความรักกับผมอีกแล้วเพื่อนของเราเนี่ย ก็ เข้าไปแบบ แอบแบบอาจจะแบบไปจีบก็ได้หรือว่าอาจจะแบบส่งจดหมายไว้ที่แบบใต้โต๊ะเขาก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวพาไปทำเดี๋ยวพาไปทำเพื่อนไปโรงเรียนก่อน <laughs> หยอกคุณพลอยถามมาอีกรอบหนึ่ง พี่เล่น Free Fire มากี่ปีตอบไปแล้วนะครับน้ำหนักและส่วนสูงโอ้โห ถามน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงเลยเหรอโอ้โหผมไม่อยากตอบเต็มว่ะ หลัก10ลงท้ายด้วย8แล้วก็ส่วนสูง160เท่าไหร่ <laughs> ต่อไปมือเขินปะเนี่ยประมาณ164 65นะครับผมส่วนสูงของผมนะอาจจะเป็นผู้ชายที่ตัวเล็กแต่บอกเลยว่าตรงสเปคมากๆไอ้ คำถามที่10แล้วก็แม่ง10คำถามจริงด้วย <laughs> จากคุณณัฐพงษ์อโนนะครับผม เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน <laughs> ผมไม่มีนะครับผมโสดนะครับโสดตลอดปีนะครับมากเป็นคนบอกเลิกหรือโดนบอกเลิกเอง อันนี้ไม่เคยนะครับไม่เคยโดนบอกเลิกหรือว่าไม่เคยบอกเลิกใครทั้งนั้นนะครับผม สูงเท่าไหร่ก็บอกไปแล้วนะครับ164 65นะครับแขนใหญ่หรือเปล่า อยากจับปะล่ะ คำถามที่11นะครับผมโดเรมอนถามมาว่าอยากเล่นกับพี่ต้องทำยังไงอยากเล่นกับพี่ก็มาเล่นกับผมได้ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มนะครับผมจะ stream นะครับผมเล่นกับคนดู stream ของผมคือเล่นกับคนดูนะครับผมใครที่อยากจะเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้เวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สี่ทุ่มทุกวันเสาร์นะครับผมชายเขียวปั่นถามมาว่าพี่อายุเท่าไหร่ตอบไปแล้วนะครับผม พี่จะเปิดหน้าตอนไหน จะเปิดหน้าตอนไหนก็ตอนนี้ยังไม่พร้อมอยู่ครับผมอุปกรณ์อะไรคือแบบยังไม่พร้อมมากๆเลยตอนนี้ก็นู่นแหละนะครับน่าจะได้คอมได้กล้องได้อีกนานอ่ะทุกคนประมาณขอแบบ มีรายได้จาก YouTube ก่อนละกันนะครับผมเราก็อาจจะแบบมาตกแต่งห้องหรือว่าซื้อกล้องอะไรมาก็ ว่ากันไปนะครับผมอนาคตเปิดแน่นอนนะครับ คำถามต่อไปจากคุณ ไม่น่าใช่ไหมอ่านถูกปะนะ <laughs> ไม่น่าถามมาว่าพี่อยู่ภาคอะไรครับ ผมอยู่ภาคไทยครับ <laughs> หยอก ผมอยู่ภาคอีสานครับผมกาย RS ถามมาว่าพี่เอารูปที่1มาตั้งโปรไฟล์ YouTube หน่อย รูปที่1นั่นเลยโอ้ยมันก็นานแล้วรูปที่1นี่ผมไม่ได้เอามาเองนะเป็นรูปที่ YouTube ตั้งมาให้ตอนนั้นตั้งชื่อว่าเฟสดุยตั้งชื่อ <laughs> ว่า FRESER นะครับเขาก็เอาตัว F มาให้ผมเลยนะครับก็ นั่นแหละรูปแรกของผม ต่อมานะครับจากคุณเฟรสกี้นะครับผม เสียภาษี YouTube กี่บาทอ๋อตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เสียหรือว่ายังไม่ได้กรอกค่าภาษี YouTube อยู่นะครับผมก็วันนี้เพิ่งได้รับจดหมายพินมานะครับแต่ก็ยังไม่ได้กรอก จดหมายพินอยู่นะครับไม่ได้ใส่รหัสพินอยู่นะครับก็วันพรุ่งนี้นู่นแหละนะครับทำคลิปยังไงตัดต่อยังไงโอ้โห อันนี้ก็น่าจะอธิบายยาวนะครับผมก็ สรุปสั้นๆก็ทำคลิปก็อัดหน้าจอนี่แหละนะครับตัดต่อก็เอาไปตัดต่อที่ KineMaster นะครับ ได้เงินกี่บาทครับโอ้อันนี้ก็ มันแล้วแต่ทุกคนมันไม่แน่นอนเสมอไปนะรายได้ YouTube แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่หลักสี่นะครับ ตอบคำถามก็อดซ่าก็ได้ระหว่างเป็ดกับห่านพี่ชอบไก่ใช่ไหม มันก็คิดยากว่ะผมชอบ เป็ดก็ได้อะผมชอบเป็ดก็ได้ นะครับ XBDFF นะครับ Q&A ถามว่า พี่ใช้แอปอะไรอัดคลิป แอปผมไม่ได้ใช้แอปอะไรนะผมใช้อัดหน้าจอปกติที่มากับเครื่องนะครับผมไม่ได้ใช้แอปอะไรเลยนะฮะพี่ใช้แอปอะไรตัดต่อใช้ KineMaster ครับ ช่วงนี้ก็แบบตัดช้าหน่อยเพราะว่ามันเป็น KineMaster ใหม่นะครับตอนนี้กำลังทำความคุ้นเคยคุ้นชินกับ KineMaster รุ่นใหม่อยู่นะครับผมอาจจะตัดคลิปช้ากว่าเดิมนะครับ จากคุณ True4FF นะครับถามมาว่าพี่เฟสชื่ออะไรครับ ฮะ ก็ชื่อเฟสไงถามอะไรเนี่ย คุณมอสยิมคุงนะครับพี่มีแฟนไหมไม่มีครับโสดครับพี่เป็นใครครับ ฮะ พี่เป็นใครครับ ผมต้องตอบไงวะ ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะ ค้นหาตัวเองอยากจะแบบว่าอยากจะทำ YouTube อะ จบปะ <laughs> คำถามต่อมา Q&A พี่เฟสทำ YouTube มากี่ปีแล้วครับจากคุณซาซุโนะเหรอ ทำ YouTube มาประมาณ ผมทำครั้งแรกตอนม.2 ม.3 นะตอนนี้ม.6 แล้วก็ประมาณ 7-4-5 ปีแล้วนะครับแต่ก็เริ่มมาทำจริงจังตอนม.4 นะทุกคนผมเริ่มมาจริงจังตอนม.4 ก็ประมาณ2ปีนะครับ2ปีกับปีนี้แล้วนะครับQ&A พี่ทำ YouTube เพราะชอบในการทำคอนเทนต์หรือพี่คิดว่าอยากดังตั้งแต่ทำ YouTube ตอนแรกครับ ผมชอบในการ entertain คนดูชอบในการตัดต่อแล้วก็คิดว่าอยากจะมีผลงานเป็นของตัวเองนะครับผมไม่ได้คิดว่าแบบอยากจะดังแบบผู้แตกนะครับผมไอเรื่องดังเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าคนจะเข้าถึงเราขนาดไหนนะครับผม <laughs> คำถามต่อไปจากคุณ KA1 ภูมิ FF นะครับ Q&A ถามว่าพี่ชอบลุงตู่ไหน ฮะ ลุงตู่ไหนอ่ะมันก็มีลุงตู่คนเดียวปะเนี่ย ไม่ชอบ พี่อยากให้ลุงออกตอนไหน ตอนนี้บอกไปออกตอนนี้ FC ไปครับครับผมขอบคุณครับพี่รู้จักพี่ปาล์มได้ยังไงอ๋อ คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆผมรู้จักพี่ปาล์มนะครับผมตอนที่ผมเอาคลิป7เหตุการณ์สุดหลอนในเกม Free Fire ไปโปรโมทกับพี่แม็กคุด พี่แม็กคุดอะใครรู้จักปะ มีใครรู้จักพี่แม็กคุดป่ะนั่นแหละครับผมก็ให้พี่แม็กคุดไปโปรโมทให้นะครับแล้วก็พี่ปาล์มน่าจะเห็นคลิปนั้นของผมนะคลิปแรกที่ผมจำได้อะแล้วก็พี่ปาล์มก็ ติดต่อมาหาผมก็ได้คุยกันตั้งแต่ ตอนนั้นมาก็ประมาณ1ปีแล้วแหละนะครับที่รู้จักกับพี่ปาล์มนะฮะก็ไปกดติดตามได้ที่ช่องอดข้าวเพื่อเกมและใครที่อยากจะติดตามพี่ปาล์มนะครับผม พี่ชื่ออะไรชื่อจริง ชื่อจริงชื่อสุภกิจยศพิมพานะครับ ชื่อเล่นก็น่าจะรู้จักกันแล้วนะ ถ้าพี่1 ล้าน sub พี่จะทำยังไง1 ล้าน sub แล้วเหรอผมจะดีใจมากผมจะแบบขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันติดตาม สนับสนุนกันมานะครับก็ ผม <laughs> ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ก็มันคือเป้าหมายในชีวิตของผมนะครับ1 ล้าน sub นะครับ ก่อนพี่จะทำ YouTube พี่ทำอาชีพอะไรพี่เรียนหนังสือนะครับผมไม่ได้ทำอาชีพอะไรนะเรียนหนังสือนะครับแล้วก็ทำ YouTube ไปด้วยนะครับวาเรนติโนถามมาว่า พี่ฟันเหลืองไหม ฟันสีส้มครับ พี่เคยไปเหยียบดาวนาเมกไหมไม่เคยครับแต่เคยเห็นในดราก้อนบอล <laughs> ใช่ป่ะ <laughs> ดาวนาเมกมันอยู่ดราก้อนบอลปะเนี่ยผมเจอพี่ที่ดาวนาเมก <laughs> ครับ เซ็นซ้ำไว้ครับครับผมขอบคุณครับพี่คิดว่าพี่ภูมิใจอะไรที่สุดครับ สิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นการที่ได้รับพินจาก YouTube นะครับวันนี้เลยนะครับก็ภูมิใจมากแล้วก็ภูมิใจ คลิปที่ถึง1 ล้านวิว2คลิปใน TikTok นะครับแล้วก็ภูมิใจ ยอด Subscriber ที่ถึงหลักหมื่น ไม่เกินสิ้นปีนี้นะครับรู้สึกว่าภูมิใจมากๆนะครับผม แบบ พูดไม่ออกเลยอะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมมานะครับผม Q&A พี่ท้อกับยอดวิวที่ไม่ค่อยขึ้นไหมครับ แน่นอนครับผมก็เคยท้อบ้างนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ไม่หวังอะไรละนะครับผมปล่อยเลยนะฮะ พี่เติมเกมทั้งหมดกี่บาท อันนี้เราไม่สามารถที่จะ พูดได้นะครับไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ ผมว่าน่าจะหลัก พันมั้ง <laughs> ไม่รู้นะครับคุณสลัดถามมาว่าทำไมเสียงเหมือนพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์จังโอ้โหคำถามนี้ผมเห็นบ่อยมากในคลิป ตามหาเสื้อในตำนานนะครับผมนี่นะ <laughs> ทำไมเสียงเหมือนพี่เอกอะล็อกเกอร์โอ้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบผมฟังเสียงตัวเองมันรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยคล้ายสักเท่าไหร่นะแต่บางคนอาจจะแบบ ฟังดูแล้วอาจจะเหมือนเนาะเพราะว่าเสียงตัวเองมันฟังยังไงมันก็ มันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันหรือเปล่า <laughs> โอ้ยนะครับก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับคำถาม Q&A ประจำ 10,000 ซับนี้นะครับโอ้โห ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาถามกันนะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมหลายคนอาจจะยังไม่ได้มาถามนะครับก็ใครที่ไม่ได้เข้ามาถามก็สามารถถามกันได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยละกันนะครับใครที่อยากจะแบบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากมีปรึกษาเรื่องอะไรก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้หรือว่าอาจจะมาปรึกษาผมได้ที่Facebook ส่วนตัวผมก็ได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับก็ติดตามกันแบบนี้ตลอดไปจนถึง1ล้านซับนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็โปรดรอติดตามนะครับผมเดี๋ยวอนาคตจะพยายามตัดต่อให้ดีกว่านี้ดีกว่าอย่างที่ดีนะครับผม <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย